ความทุกข์เนี่ย มันทำให้เห็นธรรม เห็นสัจจะเห็นความจริง พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราหนีทุกข์ แต่สอนให้รู้จัก สอนให้รู้จักทุกข์ เห็นทุกข์ ทำความเข้าใจกับทุกข์ แล้วเห็นเหตุของทุกข์ให้ได้ ทุกข์บ่อยๆ เจอบ่อยๆ มันจะเกิดปัญญา แล้วความเข้มแข็งมันจะเกิด เมื่อจิตใจมีความเข้มแข็งรู้เท่ารู้ทัน แล้วสุดท้ายมันจะไม่เกิด รู้เท่ารู้ทันความทุกข์จนกระทั่งมีปัญญา เอาชนะความทุกข์แล้วการเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายก็จะจบลง แต่เมื่อเรายังทำไม่ได้ยังทำไม่ถึง เราก็อาศัยการเรียนรู้ จากเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น เสียใจ เศร้าใจ ทุกคนมี เพราะความพลัดพรากนี่มันเป็นทุกข์ คนที่เกิดมาร่วมครอบครัว เป็นสามี เป็นภรรยา เป็นลูก เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นอะไรก็แล้วแต่เถอะ เมื่อได้มาพบกัน ได้คุ้นเคยใกล้ชิด อยู่ด้วยกันสักระยะ ด้วยความรักความผูกพัน เมื่อมีการพลัดพรากเนี่ย มันทุกข์ ทุกข์จนกระทั่งจะแลกกับความตาย ตายก็ได้แต่อย่าพลัดพราก นั่นคือความรู้สึก
เราเกิดมาคนเดียว เราไปคนเดียวก็จริง แต่เราอยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้ เราก็ได้มีการหยิบยื่นมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ว่าเหตุการณ์ใด มหาอุทกภัย ภัยพิบัติใดๆ คนไทยก็ต่างที่จะหยิบยื่น แรงกาย แรงใจ แรงทรัพย์ ทุกอย่างที่จะช่วยเหลือกัน และการที่ได้ช่วยเหลือกันนั้น มันเป็นบุญในใจ บุญนี้มันจะเป็นที่พึ่งของเราต่อไป แต่เริ่มต้นบุญเกิดจากความสุขใจที่เรานั้นได้สละแรงกาย สละแรงใจ และเรายังได้ความสุขที่เกิดขึ้นจากรอยยิ้ม จากผู้ที่เรานั้นได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ได้เห็นเขาได้ต่อชีวิตขึ้นอีกครั้ง จากการที่เรานั้นได้ยื่นแรงกาย ยื่นแรงใจ ยื่นแรงทรัพย์ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นความน่ารักของคนไทยที่ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำให้โลกนี้มันน่าอยู่ทำให้ประเทศนี้มันร่มเย็น หากเรานึกถึงแต่ตัวเอง นึกถึงแต่ตัวเอง มันจะกลายเป็นความเห็นแก่ตัว สุดท้ายตัวเราเมื่อเห็นแก่ตัวมากไป มันจึงไม่เห็นผู้อื่น มันจึงพาตัวให้เดือดร้อน แต่การที่เรานั้นได้นึกถึงผู้อื่นด้วย สละเวลา สละแรงกาย สละแรงใจ สละแรงทรัพย์ เพื่อที่จะได้ไปจุด ชีวิตให้คนอื่นเขาได้ไปต่อได้ บางคนเจออุทกภัยหมดทรัพย์หมดทุกอย่าง แต่มีคนไปต่อให้กับเขาต่อโอกาสต่อทรัพย์ ต่อเวลาต่อแรงกายต่อแรงใจให้กับเขาทำให้เขานั้นไปต่อได้ดังนั้นยามใดๆก็แล้วแต่คนไทยไม่ทิ้งกันและที่สำคัญคนไทยจะต้องไม่ทิ้งการทำสมาธิเพราะมันเสริมสร้างแรงใจที่จะผลักดันชีวิตให้ไปต่อได้เช่นเดียวกันสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร